พ่อ พ่อ นี่นะเอาไปขายนะ
<laughs>
ขายอยู่ไหน ไอไปซื้อได้ปะ
นะครับสีน้ำบ่อยนะครับ
ค่าแรงค่ะ
รีดเลยเขาสั่งโหลหนึ่งเอฟ เอฟสองโหลไว้เถอะน่ะ
โอ้ผม
วัดบีกเบิ้งนะครับ อาจารย์เรามีเครื่องวัดบีกความนะ
ไอเด็ไป จักรวาลลบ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 
เห็นบ่
จักรวาลห้าร้อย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 หมดโลกหมดหูบ่อะไร
นะครับ
ไม่ขวางทางร่องน้ำร่องหยังแล้วเนาะ
แล้วตัวนี้เป็นตัวดูดนะครับ ตัวดูดดูดน้ำอ้อยเข้าไปวัด
เอาใส่ละตำนี่
แล้วนั่นไงใส่รถตู้คนออกมาแล้วเนาะ
ในเครื่องวัดบิกนะครับ
เอาบักจกตำ
เทสได้ได้หูจักเครื่องวัดบิกนำนะครับ
เอ๊ะ อู้ว่ะถือกันลงกูบ่นี่ล่ะ
เทส
ลูกของเราเนี่ยอยู่ว่าอานะ
ไปล่ะ
เด้อก็บอกโอ้
ไปล่ะ บ่อยเศร้าแมนเตียงฮะ
แล้วก็ซองเบิ้งครับวันนี้
จ้าภาษาออกมา
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
แต่มึงอยากเล่นอยากเฮ็ดน่ะ
ให้ซองเบิ้งเอากล้องใส่กล้องนี่นะครับเนาะ
อันนี้คือได้
ล้ำล้ำอะไรมันนั่นหรือว่านั่น
มัน แล้วมัน คือยังของเขาเสียมันเบาน่ะประมาณนี้แหละ
ไปขายแมคโครว่าน่ะสิไปเช่าที่ให้